สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันฮอด 8 โมงพี่น้องเอ้ย เฮาก็ 7 โมงครึ่ง มื้อนี้วัดบ้านเฮาก็มีงานพี่น้องเนาะ มีงานธรรมสัญจรเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นสิมาลงอยู่บ้านเฮามื้อนี้เนาะ เขตเฮานี่ว่าซั่นซะ จักหมู่บ้านบ่นี่ ประมาณเจ็ดแปดหมู่บ้านบ่หรือ 10 หมู่บ้าน เฮาก็บ่แน่ใจพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาประมาณเบิ่ง พระเพิ่นสิมาสัญจรมาเวียกมาอิหยังเพิ่น เฮาเว้าบ่เป็นพี่น้องเนาะ ธรรมสัญจร เดี๋ยวสบายดี ไอ้เคยปลอม สบายดี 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 ที่โท โดย ธรรมสัญจร มีโรงทานอีกบ่อ้ายมื้อนี้ โอ้ โดย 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 สิมีโรงทานนำแน่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเนาะ ธรรมสัญจรหลายหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย ทั้งพระเพิ่นสิมาเวียกเพิ่นแน่ แล้วก็ซุมแม่ออกพ่อตนนั่นแหละเนาะ มากำลังจัดสถานที่ โดย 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 เพิ่นฮ้องไปซอยเวียกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปซอยเวียกเพิ่นก่อนแป๊บนึง สงสัยสิหามโต๊ะ เฮาก็จัดโต๊ะซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่หน่อยนึง โดย โดย โอ้ แม่นดีนี่ เดี๋ยวหามโต๊ะซอยเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หามโต๊ะซะก่อน โดย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ ซอยกันจัดสถานที่ โดย สบายดีป้า โดย งานหยังเนาะ มาป้า โดย โดย งาม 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 ธรรมสัญจร โดย อันนี้เพิ่นเอิ้นงานหยังป้า
ธรรมสัญจร
โดย อันซุ่นนี้เพิ่นมาลงบ้านเฮาเนาะ
มาลงบ้านเฮา
โดย โดย โดย
ก็ต้องมีขันหมากเบงเนาะ
โดย แม่นเลย โอ้ งาม อันนี้ป้าหยิบเองบ่นี่
หยิบเอง
ป้า โดย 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 เจ้า งามขนาดพี่น้องเอ้ย ฮะ ขึ้นฮ้านพระเทิงพุ้น โดย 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 เดี๋ยวหลานเอาขึ้นป้า โดย โดย เอาแต่ขันเบงน้อยเนาะ โดย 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 เดี๋ยวเฮาเอาขันหมากเบงขึ้นให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ซอยกันจัดสถานที่เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งรอบๆ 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 อันนี้หามตู้ออกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือเนาะ มีโฮงทานนำแน่มื้อนี้เนาะ ก็จักสิมีจัก รายการอะไรพี่น้องเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวเพิ่นพ่อใหญ่บ้านเพิ่นสิประกาศเอาเนาะว่ามีหยังแน่เนาะ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเนาะให้เบิ่งเป็นระยะระยะ ปาดเถอะ โดยปาดเอ้ยน้ำข้าวปุ้นเอ้ยนี่ อันนี้เพิ่นสิไว้ตักน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ลงทาน
โดย เดี๋ยวน้องย่อเอ้ยน้องย่อกับเพิ่นเนี่ย
เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยปาดเถอะเจใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่น
มีลงทานขับปุ้นลงยัง
โดยมาน้องย่อมา
อ่ะ
เออเดี๋ยว ลงทานข้าวปุ้นไว้ใช้เอ้ย
คุณแล้วมองโต๊ะทั้งคุณแล้วไว้
โอ้ทั้งหน้าเนาะ โดย มันอยากรุดมือพี่จอดก่อนแป๊บนึงอยากรุดมือน้อง เถอะ
ยังเห็นเป็นหลายคนอยู่
ข้าวปุ้นจักโลเอ้ย
สบายดี
โดยสบายดีเจ้
65 โล
โดย แบบว่าห้องเอื้อยผู้เดียวบ่หรือจังไหนเนาะ
บ่หลายคนหลาย
โดย
กันเบิดบ้าน้
โอ โดย
ขนาดไหนกัน4 5 6 คน
มี โดยมีทั้งน้ำแน่พี่น้อง
เฮ็ดน้ำกัน
ข้าวปุ้น65 กิโลเพิ่นว่า มีน้ำแน่น้ำโออิชิน้ำอัดลม หลายแนวพี่น้องเนาะ โดยเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ
บุญน้ำกันเด้อ
โดย
บุญสั่งซิม
โดย
ซิมยังบ่ทันได้แล้ว
โดย หือ โหถ้าคุณ40ว่าซั่นเออคนละจูบ่เอ้ย
คนละจู
โอ้โดย อันนี้สิเป็น ทีมงานเพิ่นอีกพี่น้องเนาะของเจนาเจใหญ่ใจบุญ ทางนั้นสิเป็นทีมงานแมลินแต่ว่าเพิ่นกำลังสิเอามาทางนั้นเนาะ โดย
จากมันอันใส่อีก
โดย <laughs> โดย ป้าพี่น้องทางนี้ ยัง ไผเอามาให้ ทางมันยังอันนี้ น้องแอนจี้น้องเจนนี่พี่น้อง เฮ็ดอันนี้มา เฮ็ด โรงทานเนาะ ตาม งบเนาะ งบ บ่หลายกะ ซ้ำบ่หลายพี่น้องเนาะ อันนี้ห้องไผเฮ็ดนี่เหรอ อ๋อห้องครูบาลำเงินพี่น้องเนาะ ครูบาลำเงินเพิ่นก็เป็นผู้ออกทุน ลูกหลานเป็นผู้ออกเหือออกแฮง จักกล้องไรนี่นะ ได้100กล้องเต็มเลย นี่อันนี้สิเป็น ของครูบาลำเงินพี่น้องเนาะ ครูบาลำเงินเป็นไผภาษีวะ เพิ่นเป็นน้องชายของอ้ายเคยปลอมพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นบวชอยู่วัดบ้านเฮาแหละเนาะวัดสังทองบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นก็ บวชมาเนี่ยก็หลายพรรษาเลยได้เนาะ จักโลหลาย8 กิโล อ๋อ พัดมีพี่น้องเนาะ พัดมี8 กิโล เนาะสาธุบุญน้ำเพิ่นเนาะ ครูบาลำเงิน เพิ่นกะ ให้ลูกหลานเฮ็ดเนาะเพิ่นเป็นผู้ออกทุนเนาะสาธุบุญน้ำเด้อครูบาเนาะ ทางหน้าก็สิเป็นห้องเอื้อยเจนาเนาะกับทีมงานเพิ่น ข้าวปุ้นแหน่แล้วก็น้ำใน หลายแนว ทางนี้พี่น้องเนาะ โธ่ เบิ่งไป สัมภาษณ์เพิ่นก่อนพี่น้องทางนี้เนาะ โดยสบายดีแม่ แม่โอ้ย ข้าวปุ้นจักโลเนาะของแม่นี่เนาะ
40 โล
โดยบาที่โท
ข้าวเปียก12ถุง
ข้าวเปียก12ถุง12 โลพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นนะ40ป้าพี่หมอน้ำข้าวปุ้น เพิ่นดวงมาย้อนน้ำข้าวปุ้นใส่เพิ่นอะไร โดย มาเด้อ FC สุขูสุคนเนาะ มา ลงทานบ้านปังมื้อนี้เนาะ ชาวบ้านนะห้อยปังเฮา ซอยกันพี่น้องเอ้ย ธรรมะสัญจรเพิ่น ฮ้อนบ่หาในห้องได้นะ หาผ้าอันนะ ว้าสองหม้อบักใหญ่เลย
แม่วัดสวนหวาน100นางขัน500 บาทอันนี้ถือว่าเป็นโรงทานข้าวปุ้น
หมอน้ำข้าวปุ้น
โรงทานข้าวจีเนาะ
เด้เพิ่นประกาศแล้วพี่น้องเนาะ มีโรงทานข้าวปุ้นโรงทานข้าวจี
โรงทานข้าวจีมี หนึ่งหน้าแม่หงแม่พรแม่ทองดี แม่ดีกาแม่กองข้ามแม่พุทธ แม่เมฆ
อันนี้40 โลพี่น้องเนาะ เฮาเอื้อยเจนาน่ะ65 กิโล
เป็นโรงทานข้าวจีเนาะ ต่อมาเป็นโรงทานกาแฟชาเขียวเนาะ
โอ้โรงทานกาแฟชาเขียวก็มีนะพี่น้องเนาะ มีโรงทานข้าวปุ้นโรงทานข้าวจี่โรงทานกะเพอะไรแล้วก็โรงทานผัดหมี่ <laughs> เนาะ
กับที่เนาะ โตที่เหลือเนาะเงินเพิ่นซื้อกับที่เนาะและแม่สโมต่อยอดกินเนาะมีเป็นจำนวนเงินอยู่500 บาทกับ100,000 กีบเนาะพี่เนาะ
โอ้โดย จัดเตรียมสถานที่ซอยเพิ่นพี่น้องเนาะ เฮาก็จัดโต๊ะจัดตังใส่เพิ่นแหน่แล้วก็หามตู้หาม ตัง มีทั้งข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะหลายแนวอยู่ ทั้งผัดหมี่แล้วก็โรงทานน้ำ แล้วก็โรงทานข้าวจี่เพิ่นว่า แล้วก็โรงทาน น้ำเนาะ น้ำของแม่น้องลิงน้ำโรงทานน้ำโรงทานกะเพ เนาะ ก็หลายๆอันหลายๆแนวอยู่พี่น้องเนาะ บ่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตั้ง อันน่ะห้องไอ้วอนเนาะห้องเสียวอนเพิ่น ก็เอาน้ำมา เนาะก็หลายแนวอยู่เด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันมาตอนนี้ยังเช้าแฮงเนาะ กะสิสวยๆเติบพู้นแหละเพิ่นก็สิเริ่มทยอยมาตอนนี้ฮะก็8 โมงพี่น้องเอ้ย 8:40อันนั้นก็คือสิแม่นโรงทานคือกันพี่น้องเนาะเพิ่นเอารถใหญ่มาเลย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้กินตอนนี้เนาะ เดี๋ยวสวยๆ ถ้าให้ พระเพิ่นมาเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังเพิ่นแล้วพู้นแหละเนาะเพิ่นจั่งสิเปิด ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดเนาะ มีงานพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาบุญนำกันเด้อ FC สุขุทุกคนเนาะสาธุบุญนำกันให้ได้บุญหลายๆ เบิดสุขุสุขคน FC เฮาก็ได้เนาะ ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยหาเงินหาทองการงานการเงินก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเมื่อหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสำบายดี